โอเคไป
สวัสดีครับผมการิม พีเคครับ
ค่ะเราซ้อมอยู่พีเคนะเคยชกกับเขาไหม
อายุ 15 ปี ครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคยแต่เห็นคลิปนะ
ครับ
เขาเห็นไหมเขาว่ายังไงเป็นมวยสไตล์
ฝีมือครับ
ของเราประเภท
มวยเข่าครับ
มวยเข่าเดินบทเดินบี้แทง
ครับ
คิดว่าวันนี้ขึ้นคอเขาได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ได้นะเอาเราซ้อมมากี่วันรอบนี้
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเราสูงเท่าไหร่
สูง154ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
น้ำหนักปล่อยๆ44ครับ
เป็นไงผลงาน3ไฟต์ของเราบอกทางบ้านชื่นใจนะเนี่ยว่าเป็นไงบ้างแพ้ชนะกี่ไฟต์
ชนะ2ไฟเสมอไฟหนึ่ง
อ๋อเสมอไฟต์หนึ่งก็คือวันนี้41 42ใช่ไหม
ครับ
เราเหยียบตาชั่งเมื่อเช้าเป็นไง41เท่าไหร่
41.8ครับ
แล้วเวทนี้เราเคยชกอยู่ประจำไหม
เคยครับ
ได้ยังไม่ต้องคุมมาเยอะคุมกี่โล
ไม่ได้คุมนะครับลดเลย
ไม่ได้คุมคือสบายๆ
ครับ
ก็น้ำหนักนี่ไม่มีปัญหาร่างกายพร้อมวันนี้ได้เปรียบตรงไหนก็บ้างมันคิดว่าวันนี้
ครับ
ลอยๆหน่อยไหม
ครับ
แต่อาวุธนี่น่าจะสูสีกันมั้งเราลูกหลานจากจังหวัด
ครับ ผมกรุงเทพครับ
กรุงเทพนะเด็กเทพเหรอ
ครับ
อ้าวฝากเชียร์กันหน่อยวันนี้คู่ที่4ครับ
ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
เต็มที่โอเคไป เอาละแนะนำตัว
นะครับ ปิ่นสยาม AK ห้าพยัคฆ์มวยไทยครับ
วิทยาเอเคห้าพยัคฆ์นี่อยู่แถวไหน
อยู่ชลบุรีดอนหัวรอ
ชลบุรีเป็นไงเป็นเราเจอกันที่เคยชกมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเราว่าเช้าวันนี้พิกัดเท่าไหร่100 ปอนด์เหรอหรือชั่งเป็นกิโล
ก็ ช่างไปทดไปเมื่อกี้ก็ขาดนะครับ
ขาดจริงๆวันนี้ต้องกี่กิโลวันนี้
42ครับ
44เหรอ
42ครับ
42เมื่อกี้มาขาดถึงไม่ถึง42นะขาดไปสักครึ่งนะ
ครับ ครับ
ประมาณนั้นเราซ้อมที่นี่กี่วัน
ก็เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าการิมเขาไปมวยยังไงอะ
ก็ มวยเข่าดุดัน
ของเรานี่ประเภท
ฝีมือเข่าได้หมดครับ
ฝีมือแต่ว่าถนัดเราถนัดซ้ายถนัดขวา
ขวาครับผม
ขวาของเขานี่มีอะไรพิเศษไหมของเขาเนี่ยคู่ต่อสู้ที่เห็นขึ้นมา
ครับ ก็ ดุดันเข่ามาดีครับ
อ๋อ ของเราต้องเอาอะไรไปแก้อย่างนี้ถ้าดูทำอย่างนี้
ก็ดักคอยดูดีครับ
ดักเตะดักแทงอย่างนี้ไหม
ครับผม
คิดว่ารูปร่างเราน่าจะสูงกว่าหรือพอๆกัน
ก็น่าจะพอสูสีครับ
พอเราสูงเท่าไหร่อะ
160ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆครับ
ก็44 45ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
15 ย่าง16ครับ
ผลงานเป็นไง3ไฟต์บอกทางบ้านหน่อยเป็นไงบ้าง
แพ้ซูเปอร์บีล่าสุดไปครับชนะไฟเดียวเอง
แต่นักไฟต์หนึ่งก็ถือว่ากลับมาแจ้งเกิดแล้ว
ครับ
วันนี้นี่มาชกช่อง3เคยมาไหม
เคยครับผม
แต่นานยัง
นานแล้วครับ
อ๋อนี่วันนี้ได้ชกออกทีวีคู่ที่4เลยนะเอาเราลูกหลานจากจังหวัด
ครับ กาฬสินธุ์ครับ
บอกพี่น้องกาฬสินธุ์แล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศหน่อยเชียร์กันหน่อยไหมนี่
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับปิ่นสยาม AK ห้าพยัคฆ์มวยไทยครับ
เต็มที่
เต็มที่ครับ
100% โอเคครับขอบคุณมากน้องชายโอเคไปครับ
100% ครับ